ทุกคนรู้ไหมครับว่าเมืองที่สวยที่สุดในโลกอย่างเวนิส จริง ๆ แล้วกำลังลอยอยู่บนซากศพของต้นไม้นับล้านต้น ที่แข็งมากๆจนกลายเป็นหิน เพราะว่าใต้ตึกสวยๆ ที่เรากำลังเห็นอยู่ในเมืองเวนิส มีป่ากลับหัวซ่อนอยู่ครับ เฉพาะแค่มหาวิหารซาลูเตหลังเดียว วิศวกรยุคโบราณต้องตอกเสาไม้ลงไปถึง 1,106,657 ต้น ย้ำเลยนะครับว่าแค่ตึกเดียวใช้ไปกว่าล้านต้นแล้ว ซึ่งไม้พวกนี้ไม่ได้หาได้จากแถวนี้นะครับ มันถูกขนย้ายมาจากป่าในสโลวีเนีย และโครเอเชียเมื่อพันกว่าปีก่อน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไม้อัลเดอร์ที่ทนน้ำได้เป็นเลิศ และทุกคนก็คงจะมีคำถามใช่ไหมล่ะครับ อยู่ในน้ำมาพันปีทำไมไม้ถึงไม่เน่า ซึ่งเคล็ดลับมันคือโคลนตมครับ พอมันไม่มีออกซิเจน แบคทีเรียก็อยู่ไม่ได้ แถมน้ำแร่ในโคลนยังซึมเข้าเนื้อไม้ทำให้ไม้เนี่ยเปลี่ยนกลายเป็นหิน และทำให้มันแข็งแรงกว่าเดิม ถ้าให้ผมสรุปสั้นๆ ก็คือเวนิสเนี่ยมันไม่ได้ตั้งอยู่บนทราย แต่มันตั้งอยู่บนภูมิปัญญา ที่เปลี่ยนป่าทั้งป่าให้กลายเป็นรากฐานอมตะมานานกว่า 1,600 ปี ใครอยากจะเข้าไปเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ